สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่เจอปัญหาเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน ไอ จี ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบัญชี ไอ จี ซิงก์กับบัญชี Facebook นะครับแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ บางทีก็จะดึงรูปจากในเฟซมาเปลี่ยนใน ไอ จี นะครับ มันเปลี่ยนไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ วิธีการแก้นะครับ ขั้นแรกเข้ามาในหน้า ไอ จี ของเรานะครับ ให้เรานะครับกดตรงรูปโปรไฟล์มุมมุมขวาด้านล่างนะครับ กดไปนะครับ แล้วก็กดตรงที่ขีดสามขีดมุมขวาบนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดที่ฟันเฟืองนะครับ อันแรกนะครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงคำว่าศูนย์บัญชีเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่โปรไฟล์เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงรูปโปรไฟล์อีกรอบนะครับ แล้วก็กดไปตรงที่เฟซนะครับ แล้วเราก็ปิดสวิตช์เลยนะครับ นี่นะครับ กดหยุดซิงค์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็กดปิดแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับมากดหยุดซิงค์ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน ไอ จี นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีปัญหายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ